ก่อนนะอันนี้ไอเดี๋ยวอันสุดท้ายเดี๋ยวผมเปิดเองก็ได้
ขัดเกลือชัวร์ซองเลย
อื้อหือเอ้ยทองสองเอ
ใช่เหรอไม่น่าใช่นะพี่
ใช่อ่ะดูอ่ะดู
กว่า
ใช่หรือเปล่าวะใช่ดิ
เมคเปล่า
เหมือนจะใช่นะ
ไม่ใช่
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เปิดดิพี่
สองเอ
เปิดดิ
เอายัง
มีร่างเปล่า
เปิดดิเต่าชัวร์ไอ้เหี้ย
มีร่าง
ไอ้เหี้ย
ใช่เหรอ กูตื่นเลย
ไอ้สัส
โอนก่อนเลยไม่ต้องคิด มันโอนก่อนครับ
โอ้ยเดี๋ยว โอ้ยมันโหดจังวะ
เฮีย
เฮีย
เหี้ยโหดเดี๋ยว
กูเปิดไปสิบห้ากล่องไม่ออกกูเปิดโง่ๆซองเดียวพอพี่ดอนชวนกลางคืนออก
โอ้ยเหี้ย